สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 28 เมษายน 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกทุกวันนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ออกอะไร เข้าไหม มีใครรวยบ้างเมื่อวาน ออก55กับ71นะ อาจารย์ให้1กับ2นะ17ก็มีด้วยนะขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ17นะครับ ครับ โอเคครับเราก็ไปต่อนะ มีอะไรบ้างวันนี้มาชมกันนะครับไปต่อไปต่อ วันที่ 28 เมษายน 2567 วันอาทิตย์นะครับวันนี้ดาวโจนส์ VIP เด่นนะครับ012 นะเน้นที่0กับ1ฟัน ตัวรองคือ2นะครับ25 26 27 28นะครับถ้า0กับ1มาก็5051นะครับ5051 60 61 70 71 80 81นะครับตามนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับ012นะขอเน้นที่0นะครับกับ1นะส่วน2เป็นทางเลือกนะครับใครชอบ2ก็จัดไป ตามนี้นะครับ ส่วนตัวเน้นขอฟันที่0นะ05 06 07 08ไปกลับด้วยนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งก็ฟันธงที่0นะครับรอง1นะ ใครชอบ2ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับส่วนชุดวิน5 6 7 8วินคู่กับ012นะครับประมาณนี้นะครับ012โอเคเรียบร้อยแล้วจดเอาทุกตัวเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะ เที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะได้เฮได้กรีดกันนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีครับไม่เจ็บไม่จนมาคงมาข้างเมืองนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ